สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเก๋เช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับคำเรียกกล่อมอีโคคาร์นะคะมิตซูบิชิมิราจคันนี้เลยค่ะ เก๋จะพาไปดูนะคะ body รอบนอกแล้วก็ข้างในคอนโซลนะคะว่าออปชั่นเขาจัดเต็มแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มีไฟ daylight พร้อมแล้วนะคะ และที่สำคัญคันนี้แต่งมาเรียบร้อยคือ คอนเซปต์แม็กใหม่ยางใหม่เหมือนเดิมค่ะ ห้ามพลาดนะคะ ได้คันนี้จบไปเลยนะคะ แต่งมาเรียบร้อยแล้วสำหรับหลาย ๆ ท่านที่หารถเล็ก รถอีโคคาร์คันนี้นะคะมิตซูบิชิมิราจคันนี้ ปี 2018 ราคาเพียงแค่ 299,000 แค่นั้นค่ะ ค่างวดพอๆกับมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ ขับง่ายขับคล่องค่ะไปได้ทุกซอกทุกมุมนะคะ แล้วก็นั่งเป็นครอบครัวเล็กๆ 5 คน 7 คนได้สบายนะคะ คันนี้เล็กพริกขี้หนูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ออปชั่นจัดเต็มระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ เย็นสบายค่ะ คันนี้เป็น Airbag ABS คู่นะคะ เป็นหน้าจอติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อย เป็นระบบทัชสกรีน DVD บลูทูธคือดีมาก เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณห้ามพลาดนะคะ หลาย ๆ ท่านที่สอบถามกันมามากเลยทีเดียวสำหรับรถเล็กอีโคคาร์คันนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นผลิตมาจากผ้านะคะ ชนิดเฉพาะของเขาเองนะคะ ไม่อับชื้นไม่ขึ้นรานะคะ เป็นสีดำแล้วก็มีลวดลายคาดมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างหลังผู้โดยสารนะคะ เป็นยังไงกันคะ บอกแล้วว่าเล็กพริกขี้หนูคือนั่งสบายกว้างขวางมาก แล้วก็รถคันนี้ใหม่มาก สะอาดมากนะคะ ไม่เล็กค่ะ ไม่เล็กค่ะ พับเบาะได้ค่ะคันนี้พับเบาะได้เก็บสัมภาระได้เยอะมากนะคะเดี๋ยวให้ดูพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ กดรับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้โดยพวงมาลัยนะคะ ขับง่ายแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่ต้องเอื้อมมือนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เก๋ขอฝากอีกหนึ่งคันนะคะ ว่าสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับใครที่หาอีโคคาร์เก๋ฝากด้วยนะคะ มาดูข้างในกันเลยค่ะ เดี๋ยวเก๋จะให้ดูในส่วนของกระจังหน้าก่อนนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะไม่มีการชนหนักนะคะ ไม่มีน้ำท่วมติดแก๊สมานะคะ ให้ดูเครื่องนะคะ หัวใจสำคัญของเครื่องนะคะ ว่าเป็นรถบ้านรถเดิมนะคะ ออกมาจากโรงงานแบบไหนคือแบบนั้นเลยค่ะ อุ่นใจได้ค่ะ เอารถกับเราไปได้ กับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ รับรถไปเนี่ยคุณสบายใจได้เลยหายห่วงนะคะ เครื่องใหม่ เครื่องสวย ไม่มีการชนมานะคะ รับประกันเลยค่ะ เพราะว่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์คัดสรรมาโดยละเอียดนะคะ ว่ารถต้องเป็นรถบ้านรถเดิมเท่านั้นนะคะ คุณสามารถติดต่อสอบถามนะคะ มาได้เลยค่ะ สภาพสวยแบบนี้อย่ารอช้านะคะ หลายๆท่านนะคะที่ได้ชมคลิปไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าเล็กพริกขี้หนูนะคะ คือเก๋ตัวใหญ่มากนะ แต่ก็สามารถเข้าไปนั่ง ได้สบายเลยสำหรับห้องคอนโซลเก็บของนะคะกว้างมากเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะหลายๆท่านนะคะที่ สอบถามกันมา มากมายหลายอาชีพนะคะ คุณทุกอาชีพนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์กับเราศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกร ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามตลาดนัด เงินเดือนประจำหรือเงินเดือนผ่านบัญชี หรือว่ารับเป็นเงินสดนะคะ ติดต่อสอบถามกับเก๋โดยตรงได้เลยค่ะที่ 0834815936 หรือทัก inbox ทางแฟนเพจมาได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยค่ะ ออกรถกับเราย้ำนะคะว่าเครดิตดีฟรีดาวน์และที่สำคัญเอกสารน้อยมาก เอกสารนิดเดียวค่ะ 3 วันรับรถจบแน่นอนค่ะที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับมิตซูบิชิมิราจคันนี้ราคาเพียงแค่ 299,000 รถปี 2018 นะคะสำหรับวันนี้เก๋ลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ